สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งชาวไทยและต่างประเทศครับ ผู้ติดตามใหม่และเก่าครับ บรรยากาศตอนเช้า ปิ้งปลา ปิ้งปลาช่อนตัวใหญ่ๆสามตัว เมนูแซ่บๆวันนี้ ปลาช่อนล้างด้วยเกลือให้สะอาด จากนั้น มาโรยเกลืออีกครั้งครับโรยเกลือ ทั่วตัวเลยครับ บางคนก็ชอบใส่เยอะเกลือ บางคนก็ชอบใส่น้อย เอาที่ชอบกันแล้วกันครับผมใส่ไม่เยอะครับ ย่างไฟอ่อนๆครับ บางคนก็ไฟอ่อนๆแบบ ใช้ขี้เถ้าเยอะๆเลยครับ อันนี้กลัวไม่ทันกินครับไฟแรงนิดหน่อย เป็นอาหารรสแซ่บวันนี้ครับ ตำน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มก็พริกดิบครับพริกดิบตำใส่กระเทียมรากผักชี ปรุงด้วยน้ำปลาผงปรุงรสมะนาวครับ แซ่บแน่นอนครับวันนี้ ผลไม้เราก็มีครับแตงโมครับ แตงโมลูกใหญ่ๆครับ ซื้อมาหนึ่งลูกครับ ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับช่วงนี้แตงโมออกเยอะครับ อุดหนุนพี่น้องชาวเกษตรกรของเราครับแตงโมหวานๆครับ กินข้าวเช้าครับกับปิ้งปลาตัวใหญ่ครับ ปลาช่อนตัวใหญ่ครับ กินสามเวลาครับ ตัวหนึ่งกินเช้าเช้าตัวหนึ่งกินเที่ยงอีกตัวหนึ่งก็กินเย็นครับ ทำครั้งเดียวกินสามเวลาไปเลยครับ แซ่บแน่นอนครับวันนี้ครับข้าว สวัสดีตอนเที่ยงครับท่านผู้ชม ตอนเที่ยงมีกับข้าวอะไรบ้างครับมาดู กับข้าวตอนเที่ยง เป็นเมนูอร่อยๆครับ นั่นคือเมนู ปลานิลย่างครับ ปลานิลย่างล้างสะอาด หมักด้วยซอสผงปรุงรสน้ำปลาครับ ปิ้งจนสุกครับ บางคนเขาไม่ชอบสุกมาก บางคนก็ชอบสุกน้อยๆบางคนก็ชอบแห้งๆครับ มีอีกเมนูหนึ่งครับตำแตงครับ ตำแตงลูกเล็กครับ แตงลูกเล็ก ตับประมาณ สองลูกสามลูกนี่แหละครับ ใส่มะเขือเทศมะนาว มะขามเปียกครับ ไม่ใส่มะกอกครับ มะกอกไม่มีครับหมดแล้วครับมะกอกครับ ปรุงด้วยน้ำปลาผงปรุงรส น้ำปลาร้าครับขาดไม่ได้น้ำปลาร้า แล้วก็มีพริกใส่ด้วยนะครับ พริกไม่ใส่เยอะครับไม่กินเผ็ดครับ เนื้อปลาอร่อยครับ ขาวๆอร่อยแซ่บๆ เมนูตอนเที่ยงครับ ผลไม้วันนี้ก็มีครับสองอย่างครับทั้งส้มมะม่วงครับ ยังไม่กินตอนนี้ครับ แซ่บๆด้วยกันครับ วันนี้ เป็นปลาปิ้งปลาย่างครับ ของโปรดน้องแมวเลยครับวันนี้ ตำแตงก็แซ่บครับ วันหยุด กินตำมะละกอไปแล้วครับตำมะละกอหอยแครงไปแล้วครับ วันนี้ก็ได้กินตำแตงครับ บางคนเขาชอบเจียวปลาร้าครับ ส่วนผมเขาชอบตำแตงครับ ตำแตงแซ่บๆกินง่ายดีครับ เนื้อปลาอร่อยมากครับ ต้องรีบกินนะครับกินข้าว เวลามีน้อยครับ พริก ตักออกครับไม่กินเผ็ด ไม่กินเผ็ดครับ ผักกาดขาวก็อร่อยครับกินสด บางวันก็นึ่งใส่ปลา แซ่บๆด้วยกันวันนี้ครับตำแตงปิ้งปลา ตอนเช้าก็ปิ้งปลาช่อนย่างปลาช่อน เมนูปลาเป็นหลัก ความอร่อยครับชอบปลาครับ ก้างก็มีประโยชน์ให้น้องแมวครับ น้องแมวมารอทุกวันครับ เอฟ ซี ตัวจริง แฟนตัวยงก็ว่าได้ ผักสดๆอร่อยครับ กินข้าวหรือยังครับมากินข้าวด้วยกันครับ แซ่บๆครับ หมาคิดซออยู่อร่อยครับ แซ่บหลายแซ่บหลายครับ แซ่บหลายแซ่บหลายครับวันนี้ มะเขือเทศก็อร่อยครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับ วันนี้กับข้าวแซ่บๆครับ แซ่บหลายครับ คำสาเฮคำสาเฮขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่รับชมและเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับคำสาเฮ